อาณาจักรแห่งทองคำและความรุ่งเรืองทางปัญญา รู้หรือไม่ ในศตวรรษที่ 13 จักรวรรดิมาลีได้ก้าวขึ้นเป็นหนึ่งในอาณาจักรที่ร่ำรวยที่สุดในโลก ด้วยการควบคุมเส้นทางการค้าทองคำและเกลือ มาลีจึงกลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจ และวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ของแอฟริกา จักรวรรดิแห่งนี้เริ่มต้นด้วยกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ซุนดิยาตาเกอิตา ผู้รวบรวมชนเผ่า และวางรากฐานให้มาลีกลายเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่ง ดึงดูดพ่อค้าและนักวิชาการจากทั่วทั้งโลก มานซามูซากษัตริย์ในตำนาน ได้สร้างชื่อให้จักรวรรดิมาลีเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ด้วยทรัพย์สมบัติไร้ขีดจำกัด และการเดินทางไปแสวงบุญที่นครเมกะ การเดินทางครั้งนั้นถ่ายทอดถึงความยิ่งใหญ่ของมาลี และกระตุ้นการเชื่อมโยงกับคันซี่ต่างๆ ในสมัยของเขา เมืองทิมบักตูเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้ที่นักปราชญ์มุสลิมจากทั่วโลกหลั่งไหลมาเพื่อศึกษาความรู้ด้านศาสนาและวิทยาศาสตร์ แม้จักรวรรดิมาลีจะล่มสลายในเวลาต่อมา แต่มรดกที่เหลือไว้ยังทรงคุณค่าวัฒนธรรม การค้า และความรู้จากมาลีกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการผสมผสานทางวัฒนธรรมที่ยังคงมีผลต่อโลกทุกวันนี้ อยากรู้เรื่องราวที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับอาณาจักรที่เต็มไปด้วยทองคำและปัญญา กดติดตามและเตรียมพร้อมสำรวจประวัติศาสตร์โลกที่น่าทึ่งไปด้วยกัน